โอเคก็สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับ sansern นะครับ ก็อยากจะมาทำรีวิวนะครับ สั้นๆเป็น Final Review รีวิวสุดท้ายแล้วนะครับ ของเจ้าตัว Redmi K30 ตัวนี้เป็น 4G นะครับ เพราะว่า ตัวนี้เนี่ยกำลังจะถูกนำเอาไปให้คุณแฟนของผมใช้นะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยได้เจ้าตัว LG V50s มาประจำการแทนนะครับ ฉะนั้นก็เลยพอดีประจวบเหมาะกับที่คุณแฟนเนี่ยชอบสีม่วงพอดีนะครับ ก็เลย จัดให้เขาไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยที่ผมจากการใช้งานมาเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งได้นะครับ จากชาวแก๊งในกลุ่มเราเองเนี่ย ก็อยากจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียนะครับ นิดนึงของเจ้าตัว Redmi K30 4G เพราะว่าผมคิดว่าตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่หลายคนเนี่ย ก็อาจจะอยาก ลองอยาก ได้มาเป็นเจ้าของนะครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงณตอนนี้นะครับ ในเรื่องของเพราะว่าโรคระบาดเนี่ยที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องสี color variant ที่เขามีให้เราเลือกเนี่ย โอ้โหมันมีสีสวยๆเยอะมากนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยผมชอบสีม่วงมากสุดนะครับ ส่วนในเรื่องข้อดีข้อเสียที่ผมจะพูดถึงเนี่ยนะครับ คือมันจะตัวนี้เนี่ยคือส่วนตัวจากประสบการณ์ของผมเองนะครับ ก็คือตัวก่อนหน้านี้ที่เคยใช้เนี่ยก็คือเป็นเจ้า xiaomi Mi Max 3 นะครับ มันก็เลยเกิดการเปรียบเทียบได้อย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่ามันก็เป็น พี่น้องแบรนด์เดียวกันนะครับ และ MIUI เนี่ยที่ผมเคยบอกอยู่ในคลิปก่อนๆเนี่ยนะครับ คือผมชอบ MIUI ค่อนข้างที่จะมากที่สุด เพราะว่ามันใช้งานค่อนข้างที่จะเชื่อถือได้นะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเสถียรอันนี้คือในส่วนตัวผมเองนะครับ มาเริ่มกันที่พูดถึงเรื่องหน้าตาก่อนนะครับ หน้าตาเนี่ยผมชอบมากนะครับ คือมันเป็นหน้าตาของลุคของปี 2020 นี้เลยนะครับ ก็คือสีเนี่ย สีสวยอยู่แล้วนะครับ กล้องการจัดวางของกล้องเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างที่จะดีเด่นพอสมควร และยิ่งถ้าเกิดว่าใส่กับเจ้าตัวเคสใส นะครับ นี่ยิ่งไม่มีปัญหา โอ้โห นี่โชว์หลังเลยนะครับ ชอบมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของกล้องหน้า กล้องหน้าผมก็ชอบนะครับ แม้ว่ามันจะไม่มีเจ้าตัวเลนส์ wide เลนส์ ultra wide มาให้ถ่ายเวลาถ่ายเซลฟี่นะครับ แต่ผมว่า กล้องทำได้ดี แล้วก็ส่วนเจ้าตัว ที่ผมซื้อจัดมาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว RAM นะครับ 64 แล้วก็ ROM เนี่ย 128 กิกคือแต่ว่าตรงนี้มันไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว เพราะว่าในการที่เราซื้อเจ้าตัวนี้มาเนี่ย มันสามารถเพิ่มตัว micro SD card ได้ ซึ่งตอนนี้เนี่ย สมาร์ทโฟนสมัยนี้เนี่ยมันเริ่มจะเพิ่มกันไม่ได้แล้ว ซึ่งค่อนข้างที่จะแอบน่าเสียใจส่วนตัวผมเองนะครับ โอเค งั้นเรามาพูดถึงตัวข้อดีข้อเสีย เอาข้อเสียก่อนนะครับ ข้อเสียเนี่ยที่ผมเนี่ย ดูมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ มีแค่ 3 ข้อนะครับ อย่างเก่งก็แค่ 4 ข้อเท่านั้นเอง เราคือของผมต้องบอกก่อนว่าจริงๆเนี่ยเวลา ผมออกไปข้างนอกเนี่ยหรือไปเที่ยวเนี่ยผมจะชอบถ่าย รูปถ่ายวิดีโอมากๆนะครับ และบางทีเวลาที่เราไปในสถานที่ต่างๆเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เอากล้องไปเนี่ยเราก็ต้องใช้เจ้าตัวมือถือสมาร์ทโฟน เจ้าตัวนี้เนี่ยผมชอบมากเพราะว่า เราสามารถถ่ายเจ้า 4K สามารถถ่ายได้ 4K ออกมาเนี่ยไฟล์คุณภาพดีมากนะครับ แล้วก็มีอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือว่า EIS กันสั่นมาให้เราด้วยนะครับ เนี่ยแต่ว่ามันก็เลยเข้าไปสู่ในข้อเสียข้อที่1นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถถ่าย 4K ได้จริง แต่ว่าถ่ายได้แค่ 7 นาที นี่คือจากประสบการณ์ที่ผมใช้มาเลยนะครับ ของคนอื่นเนี่ยเป็นยังไงลองคอมเมนต์กันมาได้ แต่ว่าที่ผมใช้มาเนี่ยถ่ายได้แค่ 7 นาทีเท่านั้นเองแล้วมันก็จะตัดออกไปแล้วก็ไปเริ่มคลิปใหม่นะครับ แต่เราจะไม่ได้พูดถึงเจ้าตัวแอปอื่นนะครับในการเปิด Camera นะครับ อันนี้คือผมพูดถึงตัวแอป ของ MIUI ที่เขาให้มาเลย ส่วนถ้าเกิดทุกคนสงสัยว่า MIUI ของผมเนี่ยเป็นเวอร์ชันไหนนะครับ เดี๋ยวจะต้องเปิด แสงให้ทุกคนเห็นก่อนจะได้ชัดๆกันนะครับ ของผมเนี่ยจะเป็น MIUI นะครับ 11.2 นะครับ เป็น ROM EU นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีให้เราอัปเดตแล้ว แต่ว่าผมยังไม่อัพ นะครับ เพราะว่ามีคนบอกมานะครับ ก็คือเป็นเพื่อนๆในกลุ่มนี่แหละ บอกว่า รอก่อน รอให้มันเสถียรก่อนแล้วเราค่อยอัพก็ได้นะครับ ส่วนข้อ2เนี่ยก็ยังอยู่ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ นะครับ นิดนึง เพราะว่าของผมเองเนี่ยพอถ่ายวิดีโอไปสักพักหนึ่งเนี่ยบางที ถ้าถ่ายในอากาศที่มันร้อนมากๆนะครับ คือ มันจะมีการขึ้นเตือนว่า เครื่องของเราเนี่ย overheat แล้วนะครับพอ overheat ปุ๊บเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะไม่ให้เราถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโออีกต่อไป ซึ่งตรงนี้เนี่ย ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคืออยากจะแบบผมเข้าใจว่ามันร้อนนะครับ แต่ว่าคือของสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นที่ผมเคยใช้เนี่ยมัน ในเรื่องนี้มันไม่เป็นปัญหาเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเขาออกซอฟต์แวร์มาแก้ไขได้หรือว่าปิดได้เนี่ยก็จะ work มาก ในเรื่องของ overheat เนี่ยนะครับหรือว่าความร้อนเนี่ยสามารถกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมได้ เพราะว่าผมเคยมีลองทดสอบถ่ายจริงๆนะครับ แล้วมันก็มีปัญหาจริงๆนะครับ จากตรงนั้น ส่วนเรื่องสุดท้ายเนี่ยที่ ส่วนตัวผมเองนะครับ เพราะว่าเคยใช้ เจ้า Xiaomi Mi Max 3 มาเนี่ยลำโพงเป็นลำโพงคู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คือเป็น Galaxy Samsung S10 Plus นะครับ ตัวนี้เนี่ยลำโพงก็เป็นลำโพงสเตอริโอเหมือนกัน จริงๆแล้วเนี่ยลำโพงโมโนอันเดียวเนี่ยออกมาเนี่ยก็ถือว่า ดีนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยลำโพงของมัน ค่อนข้างที่จะเสียงค่อนข้างที่จะแห้งไปหน่อย คือผมมีตัวมือถืออีกตัวหนึ่งก็คือเป็นหัวเว่ยนะครับ P30 Pro เนี่ย มันก็เป็นลำโพงออกมาลำโพงอันเดียวเป็นโมโนเหมือนกัน แต่ว่าเสียงเนี่ย ใสกว่าเจ้าตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยลำโพงเนี่ยจะออกมาค่อนข้างเสียงมันจะออกมาแห้งๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนลองฟังกันดู ไม่ใช่อันนี้ เดี๋ยวรอ นะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนลองฟังดู
At a wrecking ball and I prayed for my downfall and
คือลำโพงเนี่ยถือว่าดี นะครับ แต่ว่าจริงๆคือผม เคยได้ฟังดีกว่านี้มาแล้ว
Bloody battlefield where some go down, others heal. In the end, it's all the same. All you can do.
แต่ว่าถ้าเกิดว่าถามว่าดังไหมเนี่ยดังมากนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบความดังเนี่ยเจ้าตัว Redmi K30 เนี่ยผ่านแน่นอนนะครับ ข้อเสียมีแค่นี้เองนะครับ คือมันเทียบกันไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเทียบกับเจ้าตัวข้อดี เพราะว่าข้อดีของมันเนี่ยมีเยอะมากนะครับ คือถ้าเกิดว่าจะให้สาธยายในคลิปเดียวเนี่ยอาจจะไม่หมด แต่คลิปนี้เนี่ยเราคงจะมาเจาะจงพูดกันในเรื่องของเจ้าตัวข้อเสียก่อนละกันนะครับ แล้วก็ข้อดีเอาไว้คุยกันเรื่องในคลิปหน้าละกันจะพยายามมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ แต่ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะสนใจเจ้าตัวข้อเสียมากกว่า เพราะว่าเวลาที่จะเอาไปใช้กันเนี่ยมันค่อนข้างที่คนน่าจะดูที่ข้อเสียมากกว่าข้อดี ข้อดีมันใครก็อวยได้นะครับ แล้วก็ขอพูดข้อดีนิดนึงแล้วกันเรื่องกล้องเนี่ย เรื่องกล้องนี่ผมไม่มีปัญหากับเจ้าตัวนี้เลย เพราะว่า 64 ล้านเมกะพิกเซล โอ้โห ดีมากนะครับ มันดีมากๆ แม้ว่าจะไม่มีเลนส์ซูมมาให้เรานะครับ คือเราสามารถถ่าย 64 ล้านเมกะพิกเซล แล้วก็ใช้ซูมเอา แล้วก็ crop เอาก็ได้ ก็คุณภาพยังถือว่ารับได้ แต่ถ้าให้ติเนี่ยข้อ 4 ข้อสุดท้ายจริงๆเนี่ยนะครับ ก็คือขนาดของหน้าจอเท่านั้นเองนะครับ คือหน้าจอเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล็กไปนิดนึง ทั้งที่หน้าจอ ขอเช็ดก่อน คือมันประมาณ 6.67 นิ้วเลยนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันจริงๆเวลาดูคอนเทนต์เนี่ยค่อนข้างที่จะดี แต่คืออย่างว่าคืออันนี้คือจากประสบการณ์ของคนที่ใช้มานะครับ หน้าจอ 6.9 นิ้ว แล้วก็พอมา 6.67 เนี่ย มันค่อนข้างที่จะเล็กไปนิดนึงสำหรับผมเอง นะครับ เนี่ยนะครับขนาดซูมสุดเนี่ย คือจริงๆเนี่ยถ้าคนปกติที่ดูเนี่ยจริงๆมันก็น่าจะพอ แต่ที่ผม พอเคยใช้เจ้าตัวหน้าจอใหญ่มาเนี่ยนะครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะแอบมีปัญหานิดนึง คืออยากจะได้หน้าจอที่มันใหญ่กว่านี้ หรือว่า 6.9 หรือว่า 7 นิ้วไปเลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็นี่ก็เป็นแค่ข้อเสีย 4 ข้อที่ผมพยายามจะหามาได้ทั้งหมดนะครับ ส่วนเวลาใกล้จะหมดเอาเป็นคุยกันใน ข้อดีเป็นคลิปหน้าแล้วกัน เพราะผมคิดว่าทุกคนน่าจะสนใจในเรื่องข้อเสียมากกว่านะครับ วันนี้ก็ sansern ก็ขอลาไปก่อน ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์แชร์ subscribe นะครับ แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนปลอดภัย นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ขอขอบคุณทุกคนมาก นะครับ